เราก็กำลังจะตั้งศาลตั้งศาลแล้วทั้งสิ่งไงพญานาคองค์ปู่ไปวัด สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ เราก็กำลังจะตั้งศาลตั้งศาลแล้วทั้งสิ่งไงพญานาคองค์ปู่ไปวัด
ที่เมืองฝนตกแห้งๆเศร้าเอา <laughs> คือน้องหอดปุ๊บเศร้าเลย
ก็ตีน ขึ้นไปบนตกเลย
ไปที่บอกพรรษาหนึ่ง
เอาลวงเลย
ก็หน่อย
ให้แม่พรรษาหนึ่งเด้อ
สีเรียงใบหมอนค่ะ
ชุดนี้ให้ใบอันนี้เด้อให้แม่พรรษาหนึ่ง
อ๋อชุดที่เอาไปวัด
สีเรียงใบหมอนหาย
อยู่ทางไหนเพิ่นไปโรงเรียน
เล่นรถจักรยานไฟฟ้าได้นะคุณชู อันนี้คือต้องเป็นสีแม่อันจับสีไปเลย
แม่ขาวมาแต่ทั้งวันน้ำเพิ่น
ชีมาตลาดมีกับแม่ขาวไปบวช
อนุโมทนาสาธุนนเขาฟันพระพระอินทร์อยู่กันเลยมารู้เรื่องขาเขาขอพระอินทร์
เขาบอกพระอินทร์เนาะ
เฮ้ยอะไรวะนี่ ไอ้หนุ่ม อุดรธานี
ครับครับ
เพชรนี่หว่า
อันนี้เรียกว่าเขาเนี่ยย่านเนี่ย
ผู้สาวครับ
โมมี่ป่า บ่ได้ปล่อย แสดง มาเอง
<laughs>
อันหาหากัน
เอา มันออกเบิดเลยเพื่อน
โอ้ยอย่าบอกเขาออกแบบเก้าอ่ะ
ถูกต้อง 09
เดี๋ยวออกก่อน ยาวออกไปก่อน
มื้อนี้แล้ว
บ่แม่นทั้งหน้ามันมีทางขึ้นถูกแล้ว
มันฐานมันบ่แม่นนะ
ยังไป
เอ้า นี่คือบ่แม่นลองมัน โอ้ยเดี๋ยวพี่
เข้าแล้วบ่
ไป
บ่คือ
ไปนี่ล่ะ
อีกเออมีมือนี่ อยู่แล้วอยู่แล้ว
ไว้อีกอยู่อีก
บ่เพิ่นสิอวยอีกอยู่ดอก
มานั้นอวยอวยเกินอวยสลามาทั้งสี่ดึงผ่า
เราคิดเบิ่งว่าตอนเฮาเล่นมวยทะเลบักสูงเนาะ ระวังนะมันไปจับ
ผมพี่
นี่เล็งสิ
เอามาได้มาได้มามาได้มา เออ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 
ยึดบันไดพอดีบ่ ยึดพอดีนะที บ่หวีด
อีกตัวนึงไปไหมไปไหม
ไปอีกหน่อย
ไปบ่
มันถึงบ่มันบ่ถึงเลยเออ
สั่นละมันสิ ไปไหม
เราคือบ่เข้า โอ้ยยกขึ้นซะก่อนนี่ ยกขึ้นซะก่อนนี่ยกขึ้นยกขึ้น เอาเข้าไปมันเออ
บ่แม่น มีโทรศัพท์ คือยังสี่เลยที่แรก
คือบ่จำ
เนี่ย
บ่ได้บ่แม่นอยู่เรื่องลุมละต้อม เรื่องยังอ่าครับ ยังไม่เอาตั้งดินเลย
มันต้องอยู่ทางสั้นน่ะถูกแล้ว
บ่ยังไม่ตั้ง
บ่ขึ้นทางสั้นถึงนั่น เออนั่นแหละมันอยู่จังสั้นแล้ว
เขา
จะเฮ็ดไปจังซี่เลยหาแนวมันดัน
โอ้ยมันค้างโคตรอยู่นั่นอายังฟางอยู่นี่ ไปเลี้ยงบ่มีเหล่าดีมันจะบ่มีเหล่าดี พอไปเลี้ยงกันดึกว่ามันกันประจำ ก็มากินเหล้า
เอาแล้วรถเคนอยู่ตรงไหน เตรียมการรอดเลย
มาคง4 โมง
แต่ว่า
เราที่กลมพ่อ น้องกลมปล่อยมากเลย เอาอย่าง ใช้ขนาด
เดี๋ยวเจ้า
โอ้ยกู
ตอนนี้นะคะเราก็จัดเครื่องบวงสรวงเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้มีบายศรีด้วยนะคะ ที่แม่ชีเพิ่นทำนะคะ อันนี้ก็จะอยู่บริเวณบ้านสวนนะคะ อยู่ด้านหลังนะคะ ที่ว่าตอนที่ว่าเฮา แข่งกีฬาสีเฮาสิมาเล่นน่ะนี่อยู่นี่นะคะ
เจ้าสิเอาแค่นี้คอยสิยกตู้รูดมานี่ให้
บ่อันนี้ เอาไว้ จุดง่ายไป
ก็เอานี่ให้ปูนั่งนี่
ง่ายไปบุกตัวไปนะ
ตอนนี้เจ้า
อาจารย์ก็มาถึงแล้วนะคะ สาธุ ๆ ค่ะ
นาวัดที่อันเอาปูนอันนาวัดที่ยังอ่านชื่อวัดให้แน่เดี๋ยวสิให้คนขับรถออกไป วัดที่ปู่เวสสุวรรณ
โอ้วันนี้เล็กไฟนี่ละ
เดี๋ยวสิให้คนขับมอเตอร์ไซค์ออกไปรับเอา
นั่นละวัดนั่นแหละที่เอาใหญ่พญานาคไป
ตอนนี้นะคะเราก็จัดเตรียมนะคะ เครื่อง บวงสรวงเครื่องไหว้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้พระอาจารย์ก็มาแล้วนะคะ ปู่คัมภีร์ก็ กำลังมานะคะถึงเพิ่นถึงแล้ว
เดี๋ยวจะได้เอาพระลูกพัก สวัสดีเกี่ยว